พี่น้องคะ มื้อนี้เฮามาเยี่ยมบ้านพี่ขุนพลค่ะ มาแบบเซอร์ไพรส์ เดี๋ยวไปเบิ่งก่อนว่าเราสิอยู่หรือเปล่า ไอ้คุณ ไอ้คุณ
ทำไม
ไอ้คุณ เย้
อ้าว มายังไง โอ้กำลัง
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ต้อง ต้องกำลังเรียนบัดดีบัดดี
เอาซาลาเปาแล้วก็ขนมจีบมาฝาก
บัดดีโอ้ขอบคุณมากมาก ซาลาเปาจากพี่บูล
พี่บูลค่ะ
นั่ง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 ก่อน
อาหารเดี๋ยวขออนุญาตปิดประตูก่อน
โอ้ย กำลังอัน ต้องก่อนล่ำเรียน ลูกศิษย์มาหาพ่อกับเมื่อ
นี่คือ
ก็มา
พี่ขุนพลต้นแก้วเป็นเป็นศิษย์พี่
สวัสดีครับพี่น้อง
เป็นศิษย์พี่
ป้าดแฟนเพลงแฟนคลับเพิ่น
แม่นค่ะเป็นศิษย์พี่ในอัน
ครับ
บ้านบ้านจันเมือง
ผมก็ไปล่ำ ไปเฮียนล่ำน้ำพอของหมอลำดอกโอ
ค่ะ
พ่อสมาน
พ่อสมานจันเมืองแม่นค่ะไอ้คุณไปล่ำปีนั้นพศเท่าใดให้จำได้บ่
จันเมือง ห่วยบ่แม่น สามแปด
แม่นบ่
สามแปดสามเก้า
ตอนนั้นไอ้คุณอายุจักปีเอา
จำบ่ได้แล้วมาแต่มันก็ยี่สิบยี่สิบกว่า
แม่นบ่
มาจากเมืองนอกมาจากเอ่อไปอยู่ไต้หวันพี่น้องไต้หวันสองปี
อ๋อ อืม
หลังจากเข้าวงการจนครบแล้วก็ไปอยู่ไปอยู่ไต้หวัน
อือฮึ ค่ะป๊าดเรื่องราวบ่ธรรมดาไปอยู่ไต้หวันก่อนไปเฮ็ดหยังตอนนั้นค่ะตอนนั้น
แม่น อันไปอยู่ในทำนองว่าอืมเป็นงานนี่ล่ะใส่แรงงาน
เป็นช่างเป็นช่างเป็นช่างอะไร
<laughs> เป็นช่างช่างแม่นช่างเย็บผ้าเย็บผ้า
ช่างเย็บผ้านั่นไงนั่นไงมีเรื่องราว
ไปในนามแบบนี่ล่ะ ช่างเย็บผ้า
อืมอ๋ออ๋อ
อยู่แบบว่าอยู่วงดนตรีก็อยู่มาแล้วอยู่หมอลำก็อยู่มาแล้ว
ฮะ อยู่วงดนตรีไอ้คุณอยู่วงใดแต่กี้
อยู่คาเฟ่ก็อยู่มาแล้ว
ว้าว
พี่น้องเบิ่งยายหันก็คือสิรู้นะครับเนาะอยู่อยู่วงใดแหน่
แม่นบ่ วงใดค่ะวงใดคุณ
วงแรก แก่นนคร
นั่นแก่นนครบันเทิงศิลป์
รุ่นแต่สมัยเพิ่น หางเครื่อง สิบ
โอ
สิบ้กว่านี่ล่ะ
ตอนไหนคุณเป็นหมอลำบ่
แบ่งเป็นสองทีมบัดนี้ทีมละสิบเป็นยี่สิบ
ป้า
ตอนนั้นครูติ๊กเพิ่นไปเริ่มเริ่มเริ่มแรกเนาะ
อืมเป็นหมอลำบ่ค่ะ
ก็สิแบบ อุ้ยเป็นตัวประกอบไปร้องในประจำวง
อ๋อ
แล้วก็รำออกรำประกอบเพิ่นซื่อๆแม่น
ฮะออกลำประกอบแล้วบัดนี้อยู่อยู่หมอลำหมู่อีกอีกจักวงค่ะ
หลังจากนั้นก็มาอยู่สาธิตทองจันทร์
สาธิตทองจันทร์ป้าด
แม่น ตอนอยู่แก่นนครนี่ตอนสมจิตบ่ทันได้ไปอยู่เดะ อยู่แต่รุ่นแรกเลยอยู่รุ่นบ่แม่นรุ่นเล็กรุ่นรุ่นหางเครื่องสิบกว่าคนล่ะ
อ๋อ อยู่รุ่นเล็ก อ๋อ
ครูติ๊กเพิ่นก็ไปบูมขึ้นเป็น อ่าหลายคนขึ้นยี่สิบ
อืม
สามสิบ สี่สิบหางเครื่องผู้ชายก็มีจั่งซี้นะประกอบ
อ๋ออ๋ออ๋อ ตื่นเต้นอยู่วงสาธิตไอ้คุณได้ลำบ่ค่ะ
หลังจากนั้น โอ้สาธิตบ่บัดนี้ก็มา ก็มาอยู่ก็นักร้องประจำวงแล้วก็ในนามว่าเราเฮ็ดชุดเป็นนำ
อ๋อ ค่ะอ๋อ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 ใช่ใช่
นักร้องประจำวงปีที่สองบัดนี้อาจารย์น้ำเกิงก็ เพิ่นก็ว่าเออขาดพระเอกก็ลองลองเบิ่งลองเป็นพระพระเอก
เป็นพระเอก
พระเอกตอนอ่าสาธิตเพิ่น
ป้าด
แสดงท้าวงูเหลือมเนาะ เพิ่นถอดคราบจั่งซี้นะเราเป็นก่อน
อ๋อ
เป็นงูเหลือมพากย์ได้จั่งซี้นะ
โอ
แล้วก็ดึกมาจั่งซี้สาธิตออกมาเป็นถอดคราบงูเหลือมเป็นสาธิต
้ รำให้ฟังแหน่
ฮะ โอ้ ตอนนั้นเป็นลำเพลินเด้พี่น้องลำเพลินลำเพลิน
รำให้ฟังแหน่ รำรำ รำให้ฟังแหน่รำให้ฟังแหน่
โอ๊ย มาก็สิให้รำโลดเนาะ
อุ๊ยตื่นเต้นตื่นเต้นเอาเลยเอาเลย
บ่บ่เอาเอา เอาแต่ตอน อั่น ขอนแก่นเนาะ
จั่งใดก็ได้จั่งใดก็ได้
ไปอยู่ขอนแก่นอั่นก็ได้ฟังเพิ่นเนาะพระเอกโจ้
แม่นแม่นค่ะ ค่ะ
พระเอกโจ้แต่กี้ โอ้ คักแท้เดะ พระเอกโจ้
อืม
แล้วก็ออกนำมัฆวาน
อืม
อ่า พี่แดงเนาะแต่กี้เนาะ
ค่ะค่ะ
สุดยอดอีหลี นางเอกเพิ่นก็ชื่อแดงคือกันล่ะวะ
อืม
แต่กี้รุ่นแต่กี้รุ่นแต่
อันนี้ลำขอนแก่น
ก่อน
เพิ่นเป็นพระเอก
สมจิตบ่ทันไป
อือ
บ่แม่นพระเอกเดะ ฟังเพิ่นซื่อซื่อ
อือฮะ
ฟังเพิ่นมาซื่อซื่อ
อืม
ลองลองเบิ่งเนาะจักหน่อยเนาะ
ลองเบิ่งค่ะลองเบิ่ง อย่าว่าลองเถาะรุ่นนี้ล่ะ
เอาหน่อยหนึ่ง <coughs> มีเสียงแคนนำพี่น้อง เราขอไขแปลเป็นแนวรวม ส่วนวิญญาณในคนผ่าน
ฮบ
ที่ลาเป็นลูกท่าน อนุชาแม่น้อง คนนี้แม่สั่ง สงบใจอยู่ยังบ่ฟ้าวฟังน้ำไผ สมบัติมีมวลครบบ่กระตือรือร้น คุณผู้วางใส่แจ้ง กิเลสบ่รุนแรง ความอยากได้ถอยลงต่ำ ฮอดยามแลงยามค่ำ ไปฟังธรรมกับพ่อเจ้า เที่ยวเข้าวัดว่า ศาสนาเป็นสิ่งรวม ข่าวสว่างบ่มัวหมอง ม่านดาเดินผิดของส่องบ่เห็นทางแจ้ง อยากปรึกษากระแสเรื่อง คุยกันกับคุณพี่เด้อน้อง นั่งตึกตองทวนที คืออย่างมาผู้อาย ไปฆ่าเต่ามา และนั่งง่อยเงาก้มหน้า อุกอังทั้งสมอง จนปัญญาหัวคิด ผู้เดียวอยู่หลังบ้าน อาการผู้เดียวเอา เรื่องส่วนตัวครอบครัวเอา สั่งมายุ่งเป็นตาหน้ายากบ่มียามง่าย ยามเมื่อแลงมือเศร้า มันได้ อยากไหลหู โอ้ย นี่น้อ
ตบมือ
โอ้ยบ่ได้รำจักเทื่อพี่น้อง
สุดยอดสุดยอด
สั่นแล้วก็เสียงบ่เต็มเนาะปกติเราไปรำจั่งซี้มันต้องวอร์มซะก่อน
โอ้
อันนี้มาขึ้นมาแล้วมาให้รำมันก็
โอ้โอ้โอ้ยตื่นเต้น
เสียงออกบ่เต็มพี่น้อง
ได้ยินข่าวหูบ่ได้หนูได้ยินข่าวจากไผ อันหนูไปอยู่วงเจริญนั่นล่ะตอนซ้อมกันอีพ่อชาญชัยจตุรงค์เล่าให้ฟังว่า
อ๋อ โอ้ เจริญวัฒนศิลป์
แต่ก่อนนั่นพ่อ
วงเจริญ
อันไอ้ขุนพลนั่นเพิ่นฮอตแท้เด้อว่าซั่นเพิ่นลำม่วนคือหยังนี่ว่าซั่น
อ๋อ
โอ้ยหนูได้ยินข่าวหนูมาเลย
เพราะปานนั้นล่ะ อั่น สาธิตน่ะเพิ่นเป็นทำนองลำเพลิน
อืม
ก็จื่อมาบ่ได้แต่ก่อนดอก มันโดนแรง
เออ
มันสิมีเทปไว้อัดสด แต่ว่ามันมันเปิดบ่ได้เนาะ
อืม
บ่มีเครื่อง
แม่น ๆ ๆค่ะ
เครื่องเครื่องเปิดซุมื้อนี้
แม่น ๆ ๆ
ไปจำได้แหน่แต่นำ อั่น พระเอก อั่น วงแก่นนครเพิ่นนั่นล่ะครับ หน่อยหนึ่ง
อืม อืม นี่ล่ะ
ก็ก็ออกสืบนำเพิ่น
แม่น นี่ล่ะคือเรื่องราว เรื่องราวก็แบบว่าที่มาที่ไปบ่แม่นว่าสิเป็นหมอลำซิ่งโลดเดะ
เออ แม่น
อ้ายเพิ่นเป็น เป็นหมอลำหมู่มาก่อน
หลังจากนั้นมาก็
ใช่ เพิ่นมา Story
อ่าจั่งมาเรียนรำนำคุณพ่อสมาน
แม่น
ไป ไปก็เป็นจั่งบุญอยู่เดะ อั่นคุณน้องอ้อตอนนั้นออกลำแล้ว
อีหลี
เพิ่น เพิ่นรำก่อน รำซิ่งก่อน
บ่ บ่ทันเก่ง <chuckles> บ่ทันเก่ง
เออ แต่ว่าก็ออกลำเนาะ
แม่นค่ะ
บัดนี้สมมุติว่าไปเรียนก่อน ก่อนเข้าพรรษานี่
แม่น
บัดนี้ช่วงงานอันนี้เพิ่นก็เริ่มให้ออกเดะ งาน งานสังฆทานเนาะ
แม่น แม่นค่ะ
เดือนที่สองที่สามคุณพ่อสมานเพิ่นจับออก ขึ้นไปโลดเพิ่นว่า
แม่น
เพิ่นก็
ได้รำทุกบ้าน
ผมได้เปรียบแหน่คือมีกลอนแบบว่า
แม่น
เอ่อ กลอนตลาดเนาะ เขาเอิ้นกลอนตลาด
แม่นสาธิตแต่กี้อาสาธิต
เอ่อสาธิตเอ๋พจนาสิได้มา
เอ๋พจนามนต์ก่อนแต่กี้
มันก็มีพื้นฐานบัดนี้ก็เลยพ่อสมานว่าให้ออก
แม่น
ให้ออกลำได้
แม่น
บัดกฐินมาก็ออกเป็นทางการ ก็ไปนำกัน
แม่น นี่ล่ะจั่งว่าอยากบอกลูกเต้าเนาะไอ้ขุนว่า
เลาะอ้อมแอ้ม
การที่เราเป็นหมอลำบ่แม่นเราสิร้องเพลงอย่างเดียว
แม่นแม่นแม่น
เราต้องมีพื้นฐานในการรำพร้อม คือจั่งสมัยแต่กี้รำ ท่องกลอนลำแต่กี้เนาะไอ้ขุน ต้องสามเดือนเข้าพรรษา
สามเดือน
ต้องให้ได้กลอนลำหลายหลายซึ่งเป็นกลอนลำตัวเองด้วย
พร้อมมันสิให้แม่น ยกอ้อ
ใช่
แล้วก็สิมากลอนเกี้ยวพาราสี
แม่น ถูก
กลอนโจทก์แก้แปรฐานแม่น
ขอบคุณเจ้าภาพแม่น
สมมุติว่างานกฐินเราเตรียมไว้แล้วเดะ
เว้าเรื่องกฐินอาใช่
เออเว้าเรื่องกฐินแล้วก็งานกองบวชก็เว้าเรื่องกองบวชแล้วก็งานอัฐิต่างต่างก็มี
เว้าเรื่องกลอนบวชแม่น ถูก ถูก
สำคัญที่สุดคือเชิญวิญญาณ
แม่น
เจ้าภาพมาซุมื้อนี้ลูก ลูกศิษย์ลูกหา
แม่น
ไผ เพิ่นต้องถามก่อนว่าเชิญวิญญาณได้บ่
ลูกศิษย์ไผ อา ลูกศิษย์ไผ เจ้าได้บ่อาจารย์เจ้าได้อยู่เดะ
แม่นเชิญ แม่น
เจ้าบ่ทันได้ติ
แม่น
บางคนสิว่าได้อยู่แต่ว่าหั้นบ่ทันได้คัก บ่เป็นหยังเอาหนังสือมาอ่านเลย อันนี้ก็ได้คือกันแต่ว่าคือหลักหลักคือกลอนลำเราต้องได้
อืม
นี่ก็สำคัญมาก
อั่นบ่แม่นลูกศิษย์บ่แม่นสองร้อยแล้วบ่ คุณน้องอ้อ
ยังยังค่ะ
บ่ ประมาณ
ประมาณหกสิบอยู่บ่ ประมาณนี้ล่ะ ไอ้ขุนเดะยังบ่ถึงร้อย
บ่ถึงร้อย บ่ถึงร้อยคือกันครับ
ยังบ่ถึงร้อย
มันก็มีผู้สำเร็จบ้างไม่สำเร็จบ้างครับ
โอเค โอเค ขอบคุณมากค่ะ มาเยี่ยมบ้านแค่นี้
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ